สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPJ TV เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบพระคุณมากสำหรับผู้ติดตามเป็นจำนวนทั้งหมด 1,000 ซับนะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ติดตามกันมา คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ จะมาทดสอบตัวเลื่อยยนต์กันอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการรีวิวตัวเครื่องเลื่อยนะครับ สืบเนื่องมาจากผมต้องการที่จะนำ ต้นไม้นะครับมาแปรรูปแล้วก็ นำมาแปรรูปไว้ใช้ซ่อมคอกแพะนะครับ ก็ที่หลายคนเห็นไปในโพสต์นะครับ คือแพะผมออก เกิดมาประมาณ 3-4 ตัวนะครับ ก็เลยต้องซ่อมคอกกันนิดนึง เดี๋ยวลูกแพะมันจะเหยียบกันตายนะครับ ผมก็เลยถือโอกาส อัดคลิปไว้ด้วยนะครับ ก็คือผมจะ นำไม้มาผ่านะจ๊ะเป็นไม้กระดาน แล้วก็ใช้ตัวเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้รีวิวไปนำมาผ่านะครับ แต่ผมก็จะใช้ตัว โซ่ที่เป็นโซ่ตัดนะครับ โซ่ตัดต่างกับโซ่ซอยยังไงนะครับ โซ่ตัดมันจะมีแง่งนะครับ แล้วก็คมจะเป็นคม แบบเห็นไหมเอ่ย คมมันจะไม่เป็น เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแปะไว้ที่ ก็คือคมจะเป็น ยังไงเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ ก็ ผมจะทดลองใช้โซ่ตัดตัวนี้มาตัดดูนะครับ รอบเครื่องที่ใช้ก็จะแตกต่างจากการ โค่นไม้การตัดไม้นะครับ เพราะว่าการซอยไม้จะใช้รอบ ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็อยู่ประมาณเกือบๆ1แรงม้า แล้วก็มาดูกันว่าตัวเครื่องสามารถที่จะใช้งานในการผ่าซอยได้หรือไม่นะครับ ก็มาดูกันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปดูคลิปการผ่านะครับ ผมเพิ่งผ่าไม้ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อาจจะมีผิดถูกบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับท่านผู้ชมที่เลื่อยไม้เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะติชมได้ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรก็สามารถติชมได้ ในรูปแบบสร้างสรรค์นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะจ๊ะยี่ ในส่วนของตัวไม้นะครับที่นำมาผ่าซอยท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็จะเป็นต้นกระถินนะครับ หรือต้นตอเบานะครับ ในภาษาใต้นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะมีความแก่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวไม้มีแกนแล้วนะครับ ในส่วนของตัวโซ่ที่นำมาผ่าซอยไม้นะครับ ก็จะเป็น ตัวโซ่ที่ยังไม่ได้รับคมนะครับ เพราะว่าผมตัด ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากจะให้มันพลาดน้อยที่สุดนะครับ ถ้าคมไปเดี๋ยวพอพลาดแล้วมันจะพลาดไปเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นผลงานที่ออกมานะครับ ไม้กระดานก็ออกมาตรงพอใช้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวก็ผมจะไปตัด ปีกไม้ซ้ายขวาออกนะครับ ให้มันเป็นไม้กระดาน ผิวที่ออกมานะครับก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใช้ โซ่ตัดในการนำมาซอยนะครับ พอเราบิดบาโซ่นิดเดียวนะครับ มันก็จะกินหน้าไม้ไปนะครับ เนื้อไม้ก็จะคล้ายกับไม้พยุงมากเลยนะครับ ถ้าทาน้ำมันนะครับ สีสวยมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการ รีวิวการซอยไม้นะครับ ก็เป็นไงบ้างนะครับ ชิ้นงานที่ออกมา เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปท้ายคลิปปิดท้ายกันอีกทีนะครับ สิ่งที่ผมเจอตั้งแต่คลิปแรกที่ผมได้รีวิวตัวเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับ จนถึงปัจจุบันผมได้เจอปัญหาอะไรบ้างนะจ๊ะ ก่อนแรกเลยนะครับ ขอโทษด้วยผมพ่นปิดยี่ห้อไปนะจ๊ะ สีดำมืดเลย ยังไม่แห้งรีบนะจ๊ะ ปัญหาแรกที่ผมเจอเลยนะครับ ตั้งแต่ประกอบเครื่องเลย ก็คือตัวบาโซ่ตัวนี้นะครับ มันสามารถให้ตัวได้ มันรู้สึกว่ามันจะบางเกินไปนะครับ ไม่ถึงกับบางจนใช้งานไม่ได้ แต่สำหรับผมผมว่ามัน ให้ตัวเยอะเกินไปนะครับ ไม่ได้หมายถึงตัวนี้มันยึดไม่อยู่นะครับ ก็คือมันให้ตัวได้ เวลาตัดไปท่านผู้ชมก็ดูด้วยนะจ๊ะถ้าโซ่มันหย่อนเกินไปเดี๋ยวตัวนี้มันดิ้นให้ตัวได้มากๆเดี๋ยวโซ่มันหลุดออกจากรางนะครับมันอันตราย ปัญหาต่อไปเลยที่ผมเจอนะครับขณะตัดต้นไทร คลิปแรกเลยก็คือตัว ถังน้ำมันตัวเลื่อยยนต์นะครับผมไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นมันจะมีตัวรูระบายไหมนะครับระบายอากาศไหมนะครับแต่ตัวนี้ไม่มี ก็คือเวลาเราใส่น้ำมันไปแล้วก็ตัด นะครับตัวคาบูก็จะดูดน้ำมันขึ้นจากถัง ทำให้ตัวถังตัวนี้นะครับตัดไปเรื่อยๆมันจะเกิดเป็นสุญญากาศ พอสักพักหนึ่งตัวคาบูก็จะดูดน้ำมันไม่ขึ้นทำให้เครื่องมันวอดนะครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือเวลาเราตัดไปสักพักหนึ่งประมาณครึ่งถังเราก็จะ ตะแคงอย่างนี้แล้วก็ระบายเปิดให้มันมีอากาศเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดต่อได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ ปัญหาต่อไปนะครับก็เป็นตัวคาบูตัวนี้นะครับผมตัดไป ตัดต้นไทรไปนะครับที่ผมเจอก็คือตัวคาบูมันเกิดอาการร่วน ก็คือตัดไปเรื่อยๆ ผมก็ตัดไปเยอะเหมือนกันนะครับกว่ามันจะร่วน ก็คือตัวคาบูมันจะรอบเดินเบามันจะสูงขึ้นนะครับขึ้นเองโดยยังไงเขาเรียก อยู่ๆมันก็สูงขึ้นเองนะครับทำให้ตัวคลัตช์มันวิ่งอยู่ตลอดเวลาตัวคลัตช์ด้านในตัวนี้นะครับทำให้โซ่มันวิ่ง คือเดินเบา รอบเดินเบามันกลายเป็นรอบของโซ่วิ่งไปนะครับ ผมได้ทำคลิปตัวการจูนรอบเดินเบาของคาบูไปแล้วด้วยนะครับ สำหรับใครที่เจอก็ไปดูกันได้ เลขอย่างหนึ่งผมลืมบอกไป ตัวล็อกคันเร่งตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่ถ้าเราไม่กำอย่างนี้นะครับตัวคันเร่งตัวนี้ก็ไม่สามารถเร่งได้ ตัวนี้ก็เจ๊งก่อนที่จะสตาร์ทอีกซะด้วยซ้ำนะครับ ผมก็ได้ซ่อมไปรอบหนึ่งแล้วก็มันก็เจ๊งเหมือนเดิมผมก็เลย ไม่ต้อง ซ่อมมาแล้วนะครับ อะไรอีกขอนึกก่อนนะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมได้เจอไปนะครับก็คือตัวเลื่อยตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะตัดแนวนอนอย่างนี้ได้นะครับผมไป โค่นต้นกระถินที่นำมาผ่าเป็นไม้กระดานนะครับผมตัดแนวนอนอย่างนี้ ตัดไปแป๊บเดียวนะครับตัวคาบูก็จะวอดดับไปเองเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เลื่อยยนต์ทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันไหมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาต่อเลยนะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับแล้วก็อัตราการกิน น้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับก็เท่ากันนะครับ คือเติมน้ำมัน ในนี้เต็มถังนะครับ ประมาณ500ซีซี กับตัวนี้น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ เต็มถังตัดไปนะครับ จนน้ำมันหมดตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่ก็จะหมดพอดีเหมือนกันนะครับ ผมปรับตัว อัตราการไหลของน้ำมันเลี้ยงโซ่สุด นะครับ ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ง่ายดีเวลาเราเติม น้ำมันไปแล้วก็ตัดจนน้ำมันหมดก็ เติมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไม่ต้องมาคอยดูว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันจะหมดเมื่อไหร่นะครับ ก็ อาจจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียสำหรับใครบางคนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เลื่อยยนต์นะครับ แล้วก็ปัญหาที่ผมเจอนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อเครื่องมือเครื่องใช้มาใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เดินหน้าต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ